โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะออกจากมันได้ยากที่สุด กูรักมึงกิ้ง
เพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
ครับมันคือความสัมพันธ์แบบ friend zone
ผมเข้าใจคุณนะ
แต่ผมก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกมากมาย
เป็นโซนแม่งคุกดีๆนี่เอง ดันไปชอบเขา เขาก็ดันให้เราเป็นเพื่อน
ใช่แล้วเราก็เสือกยอม เรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ใน friend zone ก็คือตอนที่ friend ไปมีแฟนนี่แหละครับ
มึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลย
หลง
ยิ่งกว่าหลงอ่ะ
ขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับ
พี่เทศคะ
บอกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจ
แต่แม่งก็ไม่เลิกกูเจ็บครับผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆครับเมียวอาลิงปาเด
ขออะไร มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่พม่า
มึงมาหากูหน่อยดิกูอยู่มาเลอะตกลงขออะไร
ขอกลับก่อนนะ
เหมือนหมาครับ ที่มันรักเจ้าของได้แค่คนเดียว
ช่วงเนี้ยพี่เทศต้องเดินทางไปอัดเสียงนักร้องหลายๆประเทศอะนักร้องเนี่ยสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะเป็นไปได้ปะวะที่เขาจะกิ๊กกันอะ
มึงก็คิดมากปามี่เหรอร้องเพลงคิดมากอะ
มีผู้หญิงมานั่งจ้องตาแบบเนี้ยมันจะไม่ spark หรอ มึงเคยคิดปะ ถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ
ข้ามเส้นแม่งเลย
กูไม่อยากเป็นเพื่อนกูอยากเป็นผัว
เฮีย กิ้งขึ้นเลย กิ้งจับดีๆเว้ย
ไปกินเบียร์ห้องกูกัน
เสร็จโจร
ชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกันเพื่อนพ่อมึงดิ
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
當自己成龍啊嚇，成龍喎。
Tell your wife she's not Jackie Chan, okay?
No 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 we are just friends.
佢話佢唔係佢老婆喎。
Friend zone。